ประตูอยู่หลังบ้านใหญ่ โอเค
เปิดออกเลยเหรอ
ออกเลยออกเลย
เอ
เฮ้ยน้องลิน เอ้าน้องน้องลินเจอพี่
พี่วิ่งไป
เดี๋ยวเหี้ยมีดยาวทะลุหน้าต่าง จริง เริ่มเกมมาห้าวิล้มอะไรเนี่ย ชักปลั๊กเลยชักปลั๊กเลยกำลังจะแขวน น้องหัวฟูไปแล้ว ไม่รู้เลยมันเฟดอะ
มาเครื่องบ้านใหญ่ มันออกไปแล้ว
อ่ะทำไมพี่ไม่เห็นเบลวะ
ไม่เห็นหนูอยู่ในตู้อะ
อ๋อโอเค
มันกำลังเฟดออกไปฮุก
เฟดกับฮุกจิตใจทำด้วยอะไร
มีทองแหลงหรือเปล่า
ไม่มี
บ้านใหญ่ก็ได้บ้านเล็กก็ได้
โอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้ย พับไม้แล้วไม่ล้ม
โหไม่ได้ใกล้
<sighs> ไม่อยากเล่นแล้ว
ใจเย็น
ทรงผมมันก้าวใจเหรอฮะ ตีไม่หยุด
มีใครไปช่วยหรือเปล่า
ไม่ โอ้โห ทำไมเป็นคนอย่างนี้ หนีมัน เดี๋ยวพี่อยู่ใต้ถุนบ้าน เฮ้ยมันมาซ้ำพี่
โอเค ได้ได้พี่วิ่งออกมาเจอหนูเจอหนูเอ้ยมันไม่เอาหนูเลยพี่
เออ มันเหี้ยเกิน
ฟังอยู่เออพี่ส้มลงมาได้ไหม
ลงอยู่
ไอ้เหี้ยหลงอยู่ข้างในออกไม่ได้
<laughs> มันไม่เอา
พี่ส้มกลับมาพี่ส้มกลับมา พี่ส้มกลับมาทางเดิม
ฉีกไม่ได้ แม่งตามตูดเลย
ตรงนั้นมีไม้ปะครับได้ไหมมันไม่เอาหนูเลย
เป็นเชี่ยอะไรกับกูก่อนไอ้สัตว์ มาดิ <laughs> เออ
เล่นให้หมดทั้งแมป
มึงอย่าให้กูร้อนนะ มึงเป็นใครมึงพูด มึงชื่ออะไร มึงเป็นหัวหน้ากูหรือเปล่า ฮะ ไม่น่ารอดวะ ไม่รู้จะฉีกไปไหนแล้วเนี่ย ฉีกไม่ได้ ฉีกไม่ได้ ฉีกอยู่ ฉีกอยู่ ฉีกไปบ้านใหญ่
ไม่ขาดมันก็ได้ เอ สี่
<sighs>
ทำไมหนูถึงเห็นออร่าพี่ตลอดเวลาเลยวะ
พี่อยู่ใต้ถุน แม่งก็เฟดหาอีก มันเห็นแล้ว มันมองหน้าส้ม มันมองหน้า มันมองหน้าแล้วมันมองหน้า
หนูมีไฟฉาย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 
ลากใส่เพื่อน ลากใส่เพื่อน
ลากใส่เพื่อนลากใส่เพื่อนหรือล้มใกล้ๆก็ได้ฮิวฮิวฮิว
ไม่ได้เหวอ เมื่อกี้มันอยู่ข้างล่าง ส้มอยู่ข้างบน มันมองหน้าแล้วมันก็จะเฟดขึ้นมาตี แอบแม่งเลยสัส
อุ้ยขอโทษ
มันอยู่ตรงบูน
มันทืบกู
อยู่ตรงบูน อยู่ตรงบูน
พี่ส้มนั่งนิ่งๆไว้
พี่นิ่ง พี่นิ่ง พี่นิ่งแต่พี่ไม่ขยับแล้วนะ
เสร็จไปแล้วหนูเสร็จไปแล้วหนูเสร็จไปแล้วหนูไม่เป็นขนาดนั้นหนูเป็นเป็นช่วงๆ
กี้ส้มยังเอ๋อเลย พอจบแมตช์ไปแล้วกดเข้ามาดูเพื่อนไม่ได้
บ้านเล็กได้เดี๋ยวหนูขยับไปหาไงตรงนี้บูนไงตรงนี้บูนไงอืมเอาเลยไฟฉายเอาไปฉายไปสองหน้ามัน อยู่ตรงกล่องอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องลากไปกลาง map ต้องลากไปกลาง map ตรงบู
อีกแล้วเหรอ
มันเฟดมันเฟด
ไปช่วยพี่ส้มด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทุกคนผีมันโกรธอะไรก่อน มันเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวจะล้มน่ะ
ใช่พี่กำลังวิ่งออกพี่กำลังวิ่งออก
ออกมา ๆ เปลี่ยน เปลี่ยนตัว งงดิมึง
งงดิมึง
<laughs>
กูย่องเบาช่วยด้ว
เฮ้ยตีไม่โดน
ยช่วยด้วย Oh my god ช่วยด้วย
พี่ส้มต้องฉีก พี่ส้มต้องฉีก
มันเป็นอะไรกับพี่มันเป็นอะไรพ
เพราะมันูตามถูกคนด้วยไง
ด โอ้ยช่วยด้วยพี่ลากมาใส่เหมือนเดิมพี่ลากมาใส่เหมือนเดิม
โอเค พี่ส้มมาฮีล
ช่วยด้วย ไม่ไม่ได้พี่หยุดวิ่งไม่ได้มันหัวฟูมาแล้วมันหัวฟูมาแล้วไม่
อย่าให้พี่ส้มตาย
ไป
ต้องเปิดประตูไหนวะ
ไม่อ้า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 กลัวหนีวิ่งหนี ตู้อยู่ไหน
อือฮึ มันเปิดประตูไหนวะ มองไม่เห็น บ้านใหญ่หรือเปล่า มันซ่อมเสร็จจากบ้านใหญ่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กลับมา กลับมาตรงบูน กลับมาตรงบูน
กับบูนเหรอไม่ได้
ไหวไหม
บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ได้ๆ ๆ ๆ บ้านเล็กไม่มีอะไรเลย
โอเคกลับมาพี่บ้ามันอยู่ข้างล่างส้มมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าโอเคโอเคโอเคมันมามันมา
หนูต้องออก เหี้ย
<chuckles> โอเคทำได้ดีเบล
<laughs>
ขอบคุณที่ save ชีวิต
พี่ส้มกลับมาช่วยก่อน
ถ้ากูรอดนะ
มันแขวนใต้ดินหน้าประตูเลย
จะถาม
เพื่อนเปิดประตูบ้านเล็ก
อีกประตูนึงอยู่ตรงไหนนะ
บ้านใหญ่ไง หลังบ้านใหญ่ที่พี่ทักอะประตูแรกอะ
โอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคพี่แอบตู้ก่อนนะมันต้องมาแน่เลยพี่ไม่ช่วยนะเบล
โอเค
ไม่จะเปิดประตูหลังบ้านใหญ่เพื่อนออก
มันทำถูกแล้ว มันโดนดุ พี่ส้มออกเลย เดี๋ยวรับให้อีกที อืม เข้ามา
ขอบคุณครับทุกคนสำหรับ save เนี่ยทรงผมมันก้าวใจ killer ครับขอโทษด้วย ไม่ได้ซ่อมเครื่องเลย แม่ง มานี่สิขอชี้หน้าทีนึง แกเป็นใคร พูด อือแกเห็นทรงผมใครหรือเปล่า ทรงผมหางเต่าเนี่ย ทำไมต้องทำแบบนี้หืมหืมหืมเออ killer แม่งตามตีไม่หยุดเลย ไม่เอาใครเลยฮัลโหลคน คนบ้านไหน เริ่มคนบ้านไหน
จริง
ไม่ได้ขว้างเลย วิ่งอย่างเดียวเลย
เอาช่วงไหนไปขว้างแม่งติดตูดตลอด <chuckles>
อุ๊ย หนูขอโทษ <chuckles> อืม เออ มันอาจจะไม่มาก็ได้
ต้องกลางกัน
มันอาจจะไปเครื่องเสร็จก็ได้
แต่มันวางอยู่เบลดิพี่ช่วยช่วยหาจีอยู่ตรงไหนวะเบลคอยจีมันระวังตรงประตู
ไม่ให้เจอละ
นี่ไงจีดิจีมัน
ว้า
เอ
อย่างนี้เหรอ
อ
อย่างนี้เหรอ
จียังไงวะ ไม่เลี้ยวออกเลย
<chuckles>
ไม่เลี้ยวออกเลย
สรุปได้หรือไม่ได้
เบลมันเดินไปเหยียบก่อน
โอ้ยตีของตกไอ้เจ๊
ตีของตกตีของตกตีของตก
อาตีของตกด้วย
พี่ดึงให้เบล
โอ้บ้านกลางสัญลักษณ์เพียบเลย
กดพลาดด้วย <laughs> กดพลาดอีก
ใช่
เอาใหม่หนูที่
ไอ้สัตว์เอ้ย เป็นไง มันตีของตกพี่เก็บของต่อ
<chuckles> พี่อย่าทำหนูหัวเราะสิ
ทำไม ฮะ คุยกับใครเหรอ
ไม่มี
เอ้าไอคิวมาสามคนไม่ได้อ่ะ อืมรีบกด
มันไปไหนของมันเนี่ย มันมัวไปไหนของมันเนี่ย
โซนบ้านกลาง บ้านกลางเต็มไปด้วยกับดัก
งั้นเราก็ไปเครื่องอื่น
หนูเอาไฟจี
เบลต้องอยู่ไกลๆหน่อย เมื่อกี้เดินเหยียบเร็วไปหน่อย ไม่ใช่เหยียบเร็วมันเข้าไปในเขตมันพอดี
โอ้จำไม่ได้ว่าวงมันกว้างแค่ไหนไม่ได้เจอนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ my god
<laughs>
พูดขำไม่ได้ปวดท้อง
<chuckles>
วิจารณญาณเลยนะ
โอ้ยกระจายกระจาย
ทำไมไม่มีวิจารณญาณเลย
แถวตรงเครื่องเนี่ยเหรอ เอ้ย มันกลับมาเหรอ
มันยังวนหาอยู่ในเม
นี่ไง
ในเมที
เจอกล่องเหรอ
นี่ไง เอ้ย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 โอ้เออ
โอเค โอเค
มันกลับไป มันกลับไป มันกลับไป
ในกล้องอะ หมดแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย
อะฮะ มันไม่ตามนี่ อ๋อ อะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูย่องแต่หนูย่องเข้าเอา
ย่อไปย่อไป
มันไปยัง
มันเหมือนจะมาบ้านกลาง
โอเค โอเค
โอ้โห
แต่หนู ขวามือคือตรงนี้เหรอ ตรง มันมา มันมา พี่เปิดรับ <laughs> มันไล่พี่เปอร์ว่ะ หาคนบ้านเล็กดีกว่า
พี่มีแทงหลังหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่ต้องพี่เปิดสิ
พี่ พี่หิวให้
อ๋อ
พี่หิวให้ พี่หิวให้ พี่ขอหิวให้
พี่เปิดโดนไปสองแล้วหนูถามว่ามีแทงหลังว่าพี่เอกว่าไม่มี
<chuckles> พี่ส้มฮิวไหม มันมาว่ะพี่ส้ม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยโดนมันอะ
โอ้พี่ได้ไอ้นี่พี่ได้ทนทานพี่เอา perk มา
โอ้ยหนูขอโทษหนูขอโทษมันกลับมา
แบ่งให้คนอื่นเล่นบ้างดิ <chuckles>
พี่พี่พี่เปอร์พี่เปอร์ออกซ้ายมา
ส้มพี่ส้มหนูกำลังไปชดใช้กรรม
เอออยู่บนเอ่อล่างกลางล่างกลางล่างกลางพี่พร้อมไหม
พี่ส้มมานี่พี่ส้มเขาเล่นกันอยู่มานี่พี่ส้ม
หนูเล่นต่อ
โอเคโอเคโอเคพี่เปอร์มาพี่เปอร์มาพี่เปอร์มาฮิวให้พี่เปอร์ก่อนฮิวให้พี่เปอร์ก่อน
ฮิวฮิวให้เวอร์กัน
ฮิวพี่เปอร์ก่อน
ฮิวเวอร์กัน
เฮ้ยมันมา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 
มันตามมันตามพี่เปอร์มันตามพี่เปอร์
มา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 
เบลหิวไหม
หยุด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 
เบลหิว
ไปไปไปซ่อมเถอะพี่ไปซ่อมซ้ายล่าง
ไปซ่อมบ้านเล็กอะ
ทำไมหลุดแล้วไม่บอกอ่ะ
ไม่ขอโทษด้วยมันหลุดแล้วนะ
มันต้องโอเคสบายใจหน่อยพี่เอเป็นอะอ้าว
ไม่หิวกับเขานี่มีคนนี้มีคนเจ็บอยู่สองคนนะหนึ่งนะ
เป็นไงฮิวคนอื่นแล้วตัวเองได้ฮิวด้วยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ใต้ดินเลยอะ
แล้วก็ได้ borrow ด้วย
แขวน
perk ดีสุด
มันแคมป์หรือเปล่า
ไม่แคมป์มันว่า fan art ไว้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวมันก็มา
พี่ไปเหยียบเล่นดีกว่าพี่จะเหยียบทุกอันเลย
แฟนอาร์ตอยู่แฟนอาร์ตอยู่เดินลงบันไดมาเราเจอเลย
อือฮึ
เราไปหาใครอ่ะ
รถเหลืองเหมือนได้ยินเสียงซ่อมอยู่
เดี๋ยวดูดูพี่เดินตึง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 
มัน จะตายดีกว่าคือ
เอาอยู่กับพี่เปอร์ใช่ไหมโอเค
อย่าให้เขาตาย
ทำอะไร
ต้องรอดไปด้วยกัน
พี่ลบรอยรอยวาดมันไง
พี่ส้มเรียกมันมาเรียกมันมามันอยู่กับพี่เปอร์เรียกมันมาเลย
อ๋อ
ไม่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 
ไม่ไม่เรียกมันมา
มันลบยังไงอะพี่ส้ม
ไปใกล้นั่งย่อไปใกล้มันแล้วมันจะมีให้คลิกกดลบ
อ๋อเอาว่ะสู้ๆพี่เปอร์สู้
ไปช่วยพี่เปอร์ก่อนช่วยพี่เปอร์ก่อนช่วยพี่เปอร์ก่อนพี่เปอร์อยู่ตรงไหน
ไปเลยไปเลย
นั่นไง
ๆ <laughs> อืม
อือฮึ
<laughs>
ก่อนไปดูศพนะไปดูใจนิดนึง
มาแน่
ไอเบล
ไปบ้านเล็กมันไปบ้านเล็กมันไปบ้านเล็กเดี๋ยวพี่ไปเหยียบพี่ไปเหยียบ
โอ้โหระเบิดสองทีติด
โอ้มาอยู่กับพี่
ไม่เขามีสมบัติหรือเปล่าพี่มาดูแป๊บนึง
พี่ลากออกไปแล้วใช่ไหมหนูจะได้จับเครื่อง
ใช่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 มันไม่ไม่มาตามมันไม่ตามเบลมันไม่ตาม
เนี่ย ชื่ออะไร
พี่ส้ม ฮีลให้หน่อย
ว้าย
มาอยู่บ้านใหญ่
ตามสูตร
อยู่แป๊บหนึ่ง กำลังวิ่งเข้าชั้น
มันมี
สอง เฮ้ย ประตู
<laughs> เข็มไหม
อุ๊ย
ไหนวะไหนเอวะ
อยู่ชั้น สอง เนี่ย
ชั้นสอง
โอ้ โอ้
โอเคหยุด
โอ้โอ้
ใครเอาแผนที่มา
โอ้ย
เออ
เอาแผนที่มาทำไม
เดี๋ยว
อ๋อมันส่องได้
ยังหาคำตอบอยู่เหรอ
อือฮึ
ยังหาคำตอบกันอยู่เหรอ
เบลรอก่อนนะ พี่ heal กันอยู่
โอเค
อืม
เอไปบ้านเล็กเลยเดี๋ยวพี่รอช่วยเบลเอง
ได้ ๆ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 
บ้านเล็กไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นบ้านเล็กอยู่ข้างหลัง
วิ่งอ้อมไม่ได้เหรอ?
เออไม่ได
แต่หนูอยู่ทางนี้นะพี่จะอ้อมมาทางนี้ไม่ได้
้
<giggles>
อ๋อวาดแฟนอาร์ตขวามือจากฮุกเหมือนจะเดินไปบ้านเลย
ฝั่งนู้น กำลังไป
โดดแรง
โอ๊ย มันมาบ้านเล็กอะ อุ๊ย มันรู้อะ
เอา
จริงเหรอ?
ตัวปลอม <laughs>
<laughs>
อะไร
<laughs> เห็นมันเหลืออยู่ไง ก็เลยหยิบมาก่อน เฮ้ย นี่กำลังออกไป กำลังออกไป กำลังออกไป วาด แฟนอาร์ต อยู่ <laughs> อุ๊ย มันอันนี้อยู่ <laughs> เนาะ เรียกมาเลยเนาะ
มามันมาไปไปละเอเอดึงไปละ
แล้วก็ล้มเอง บ้า มันไม่ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูเลยเดี๋ยวพี่ช่วยเอ
เออแล้วพี่ก็จะรู้ว่าจากหลุมเหรอ
มันไม่ตามแล้ว
อือฮึ
<laughs>
อ้ายตัวเป็นๆเลยว้ายประตูไหนนะอีกประตูประตูไหนโอ้โหชิบหายละ
สุด ประตูที่อยู่หน้าบ้านใหญ่
เปิดเลยออกเลยหนูไปเหยียบแฟนอาร์ตมันมองไม่เห็นมาในพง
พี่ส้ม พี่ส้ม
แฟน
พี่ส้มใจเย็น ๆ พี่ส้ม เดี๋ยวได้ออก พี่ส้มใจเย็น ๆ นะ เดี๋ยวได้ออกแล้ว พี่ส้มใจเย็น <laughs> ฉีกแผลให้รู้ หนึ่ง จังหวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
อย่าทักดิโอ้คนเขาหิวอยู่
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
เออ ๆ
<chuckles>
อย่า อย่า
<chuckles>
วาย <chuckles> เอาไฟฉายส่องเลย หรือว่า หรือว่ามันส่องไม่ได้แล้ววะ
ส่องได้ไหมเบล
ไม่อะ
<chuckles>
ยังไม่มีโอกาสได้ส่อง
<laughs>
เออ <chuckles>
อุ๊ยแต้มเต็ม อุ๊ย อุ๊ย เล่นเหมือนนกกระเรียน อุ๊ยแรงอะใครเป็นคนด่าวะ เออ <laughs>